พหลโยธินยี่สิบสี่แม่นเนาะ ตอนนี้อู้กับพี่แบงค์ที่พากันไปใส่พี่แบงค์
ไปเยาวราชครับ
ไปเยาวราชแล้วต้องไปขึ้นรถอ่า รถไฟฟ้า
ใช่รถไฟฟ้าบนดินรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าตรงนี้แล้วก็
บนดิน ตรงนี้
ไปลงรถไฟฟ้าใต้ดินต่อ
ไปลงไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็ไปใส่ต่อ
แล้วเยาวราชคืออะไรรู้ป่ะ
เป็นตลาดไชน่าทาวน์
ใช่ ใช่ ไชน่าทาวน์
เออ
ไชน่าทาวน์เมืองเก่าของกรุงเทพ
เมืองเขาเมืองเก่าของเมืองเก่าของคนจีนเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะขี่ขึ้นขึ้นคันไดเลื่อนไปก่อน
ใช่
อืม ตอนนี้อู้มากรุงเทพเนาะมาก็คือมาอยู่กับพี่แบงค์และกับพี่บีซึ่งพี่บีนี่ก็เป็นลูกอ้ายลูกน้องกับน้องอูเนาะซึ่งพี่แบงค์ก็คือเป็นแฟนของพี่บีเป็นพี่เขย <laughs> เป็นพี่เขย แบบอู้บูฮู้อย่างเลยพี่แบงค์ก็เลยสิพาไปเที่ยวเนาะอยู่นี้ อยากไปเยาวราชไปไชน่าทาวน์ พหลโยธินนี่เข้ามาแล้ว
ใช่ ตอนนี้ยังไม่เก็บตังค์นะ
อ๋อนี่ยังมาเก็บตังค์วะมีเอาไม่ขี่ฟรีเดียวอ่ะ
ใต้ดินเอ่อใต้เอ้ยบนดินเนี่ยยังขี่ฟรีอยู่แค่ ช่วงนี้ขี่ฟรีก็คือ
เออ
รับบัตรไปได้เลย
อ๋อ
แล้วถึงน้องโอบอกสองที่ครับไปคุย
อ๋อ อ่า ว่ายังไง
ไปห้าแยกลาดพร้าวสองที่
นี่นะคะ
ครับผม
ทางฟรีค่ะ
ครับ
โอเคต้องบอกงี้อูไม่รู้เลย
อ่าฮะ อ่ะ
<laughs> นี่ เราต้องไปทางไหนต่อวันนี้
เราไปไหนไปห้าแยกลาดพร้าวต้อง
อันนี้เป็น
ไปทางเคหะค่ะประตูหนึ่งต้องไปทาง
ตรงเมืองตามประตูเนี่ยมั้
ใช่ใช่อ่าเอานี้ติดบัตร
เอาตัวไหน
ติด แตะที่นี่ เดี๋ยวรอให้มันปิดก่อน
อ๋อ โอเค กดอุณหภูมิ
จำวัดอุณหภูมิหน่อยครับ
โอเค ผ่าน แล้วเราก็ต้องมาเดินขึ้นนี่
ใช่
อ๋อทุกไปทุกเที่ยวกันถ้าได้ซื้อตั๋วก็คือต้องแบบ
ต้องซื้อต้องบอกก่อนว่าปลายทางจะไปที่ไหน
อ๋อไปทางไปที่ไหน
อย่างเมื่อ เมื่อกี้เราจะไปลงห้าแยกลาดพร้าวแล้วเราขึ้นใต้ดินต่อใช่ไหมครับ
เออ ใช่ค่ะ
เราก็เลยบอกเขาไปว่าห้าแยกลาดพร้าวอ่า
อ๋อ ไอ้ตั๋วก็คือจะไปได้แค่ห้าแยกลาดพร้าวตั๋วใบนี้
ได้ถึงสถานีจตุจักรยาวไปถึงนู่นเลยนะตั้งแต่
อ๋อ
สถานีตรงนี้ไปถึงปลายทางเลยฟรีตอนนี้
อ๋อฟรี
ใช่
อ๋อถ้าเราขี่แค่นี้ก็คือฟรี
ไปไหมไปไหมไม่ทัน ไม่ทัน
ไม่ทัน
ต้องรอขบวนหน้า
รอขบวนหน้า นี่
นี่ดูบัตรดูบัตร
ต้องรอขบวนหน้า
อันนี้เรียกว่า Single Journey Card หมายความว่า
ซิงเกิลบัตรโดยสารไฟฟ้า บี ที เอส
ตั๋วเที่ยวเดียวอ่า
ประเภทเดี่ยวซิงเกิลก็คือแปลว่าเดี่ยว
ตั๋วเที่ยวเดียวก็คือ
ไปเที่ยวเดียว
ไปเที่ยวเดียวแล้วเดี๋ยวตอนกลับเราก็แลกอีกใบนึง
อ๋อ
อ่ามันจะมีทั้งทั้งรายเที่ยวอันนี้แค่เรียกว่าเที่ยวตั๋วเที่ยว
อ๋ออู้เร็วมากเลย
ครับ พี่แบงค์เคยทำงานอยู่บริษัทรถไฟฟ้า
เที่ยว อ๋อ
อ่ามันจะมีสองตั๋วจะมีสองประเภทคือตั๋วเที่ยวกับตั๋วที่เขาเรียกว่าเป็น ซื้อเป็นแพ็กเกจสามสิบวันเจ็ดวันหรือสำหรับนักต่างท่องเที่ยวต่างชาติหรืออย่างเงี้ยครับมันจะเหมาจ่ายมันจะถูกกว่าแต่อันเนี้ยมันฟรีก็เลยไม่เป็นไร
โอเคสามสิบวันเจ็ดวัน อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
บ่ฮู้หยังเลยตอนนี้เราต้องท่าก่อนเนาะ
ใช่
ต้องรอก่อนต้องรอก่อนท่ารถไฟมาก่อน
กี่นาที
รถไฟฟ้าที่หนังอะรถไฟฟ้ามาหานะเธอกับแม่อันนี้ตัว
ใช่แล้ว
เฮ้ย
เออ
ฉันก็เบิ่ง
ที่
ดังอีหลีเลยทุกคนอยู่
ใครนะเคนกับ
แม่อา
คริส เคนกับ
เคนกับเอ่อ
คริสคริสคริสหอวัง
คริสคริสหอวังใช่แล้วค่ะ
อ่า
ดังมากที่ลาวก็ดัง
ใช่
ลางประเทศอันนี้กันเนาะคันท่ามันจะค่อยเข้าได้เนาะ
ป้องกันไม่ให้คนตกลงไป
เอ่อ
เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นรางไฟฟ้ามันช็อตนะไฟฟ้าแรงสูงถ้าใครแบบคิดสั้นนะกระโดดปุ๊บตายเลยเพราะว่ามันไฟฟ้าแรง
เอออ๋อ ค่ะ โอเค เดี๋ยว เรารอท่ารถไฟฟ้ามาก่อนเนาะทุกคนเนาะแล้วจะค่อยสิถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่ง
เนาะรอก่อน เราจะไปเยาวราชได้ยินไหมครับผมกินข้าวหรือยังเดี๋ยวพาหลานเลยเข้าไปข้างหน้า
มาแล้วอืมอู้คนเต็มเลย
ใช่เข้าได้เข้าได้เราต้องให้คนที่เขาจะออกออกก่อน
เออเอาก่อน
ช่วงนี้นักเรียนไทยเปิดอยู่
ได้เยอะ อ๋อ
เห็นไหมชุดนักเรียนน้องๆเปิดเข้ามหาลัยละ
ชุดนักเรียนไทยนักศึกษาเนาะ
ใช่
อืม
ตรงนี้จะติดอยู่ใกล้ๆมหาลัยเกษตร
มหาลัยเกษตรอ๋อ
เกษตรทำอะไร
โมโห
ใช่ก็เกษตรก็ตรงตัวเลย
เกษตรก็ตรงตัวเลย
ก็คือสอนเกี่ยวกับเกษตรเป็นหลักก่อนหน้านี้นะ
สอนเกี่ยวกับเกษตรอ๋อเป็นหลัก โอเค
อ่าฮะแต่เดี๋ยวนี้เขาก็
ปรับเปลี่ยน
ก่อนก่อนหน้านี้เขาทำมาเพื่อวิจัยเรื่องเกษตรเรื่องเรื่องประมงเรื่องของดินพืชแล้วว่าไปแต่ว่าพอโลกมันเปลี่ยนไปปุ๊บเขาก็สอนเกือบทุกอย่าง
อ๋อ โอเค
อ่าฮะ ครับ
เสียงที่คุ้นเคยอยู่ในหนังรถไฟฟ้ามาหาเธอ
Next station
คนขี้หลายเนาะ
Interchange with
คนเยอะมาก
เราลงห้าแยกลาดพร้าว
Doors will open on the right hand side of the train.
มันก็จะบอกประมาณนี้เนาะ
ใช่สถานีปลายทางคืออะไร
ต่อไปก็เป็น หมอชิด
นี่ห้าแยกลาดพร้าวสถานีต่อไปเป็นหมอชิดเป็นสะพานควาย
หมอชิด สะพานควายเสนาร่วม
ใช่ใช่
เราจะไปลงตรงไหนอ่ะ
เราลงห้าแยกลาดพร้าว
อ๋อ
สถานีเดียว
อ๋อตอนนี้เราอยู่พหลโยธินยี่สิบสี่อ่า
ใช่ใช่ใช่ ที่ที่เรามากินปิ้งย่างเมื่อตอนเที่ยง
อ๋อ
อ่าฮะ
เอามันก็บ่ได้ไกลกันแน่เนาะ
ใช่ใช่
ห้าแยกลาดพร้าว
ตรงเซ็นทรัลลาดพร้าว
โดยประตูรถจะเปิดด้านขวา
โอเค
Doors will open on the right hand side of the train.
ไป นี่ พอแล้วโอ้ คนหลายแฮง
คนเยอะไหม
เยอะ
ใช่เพราะคนมาเที่ยวห้าง
คน อ๋อเที่ยวห้าง
ใช่
เป็นเมืองที่แบบเขาเจ้าแบบ
เขาเลิกงานด้วย
เอ่ออยู่ในอันตัวแบบบ้านนอกเขาจะว่าว่าอันกรุงเทพนี่เป็นเมืองที่แบบคนบ่หลับบ่นอน <laughs> แบบเขาว่าแบบมันมีแสงสีตลอดนะแบบว่ามันบ่ค่ำบ่มืดเลยนะ แล้วเขาต้อง
ยิ่ง เดี๋ยวเราไปเยาวราชจะรู้เลยว่าไม่หลับไม่นอน
เออเราต้อง ลงนี่ โอเค
เพราะว่าคนก็เลิกงานด้วยพนักงานประจำก็เลิกนักเรียนก็เลิก
เออ เลิกเรียนอืม
ก็ มีแค่เอาอะไรนะแล้วเข้ามาห้าง
อืม คนเยอะจริงเยอะมาก ดูสิ เร่งรีบเนาะแข่งขันกับเวลา
เดี๋ยวเรา ไปวัดมังกรก็จะรู้ว่าประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง
โอเค
ขนาดนั่งรถไฟฟ้าเร็วแล้วนะ
นั่งรถไฟฟ้าหนึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงโอเค
ประมาณสามสิบนาที
สามสิบนาที ตรงนี้ไหม
ใช่เดี๋ยวน้องอูหยอดดูเขานะอูจะยืนก่อนแล้วก็หยอดแล้วรอมันเปิดแล้วค่อยเดิน
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวรอทีละคน
โอเค แล้ว
เดินไป
เดินไปซื้อตั๋ว
ไม่ เดินไปลง ใต้ดินก่อน
ลงใต้ดินก่อนโอเค
ใช่
โอ้
มันทะลุกันแล้วเข้าห้างเลย
อ๋อตรงนี้เราเราไปแล้ว
ใช่ตรงนี้มันเข้าห้างเลยเห็นไหม
เมื่อเมื่อ ตอนตอนเที่ยงเอออ๋อทะลุเข้าห้าง
นักศึกษาจะมาเที่ยวกันเยอะมาก
อ๋อโอเค
เพราะจริงๆที่นี่เมื่อก่อนดังมากนะดารงดาราเต็มไปหมดเลยเซ็นทรัลลาดพร้าวที่เรามาเที่ยวเนี่ย
เออเออ โอเค คือแบบกำตามาพึง ภาษาลาว โอ้โห
คิดอะไรไม่ออกเดินตามเพื่อนไปเลย
เออคิดแต่อย่างว่าเดินตามคนเข้าไปไปใส่ไปนำ
อ่า คนเยอะตรงไหนเดินไปตรงนั้น
<laughs>
ไม่หลง
โอเค ต้องย่างไปตามนี้ นี่เขากำลังที่ย่างไปรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยบอ
ใช่ครับ
เขาขี่รถไฟฟ้าใต้ดินไปแม่นบ่
ใช่แล้ว
อ๋อ
มันเชื่อมกันระหว่างรถไฟฟ้ากับรถรถเอ่อรถบนเขาเรียกว่า Skytrain กับ subway มันเชื่อมกันใต้ดินกับบนดินมันเชื่อมกัน
อ๋อส สกายเทรนเออ
อ่า
กับ subway subway ก็คือรถไฟฟ้าใต้ดิน Skytrain ก็คือ
อ่า ฟ้า
รถไฟฟ้าความเร็วสูง โอ้ไม่รถไฟฟ้าความเร็วสูงรถไฟฟ้าธรรมดาเนาะ
เร็วอยู่
<laughs> เร็วอยู่เนาะ เซ็นทรัลพลาซ่า อ๋อ
ถ้าไม่งั้นโอ้เอาส่องตรงนี้จะเห็นภาพวิวของ
เออ จริง ตรงไหน เห็นไหม
มันก็จะแบบอืมเซ็นทรัล
อ๋อ
พลาซ่า แล้วข้างบนน่ะ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปนั่งกินบุฟเฟ่ต์กันข้างบน
อ๋อ
นู้นด่านฟ้าเลย
ได้
อ่าเซ็นทรัลแกน
อ๋อ ไป อีกนาน
เจ้าของเซ็นทรัล แฟนมากกี้
อ๋อเอออูรู้จักอยู่รู้อยู่
อ่า
อันเดียวเนี่ยนั่นบออีกโดนบอจังซีฮอนนี่
ไม่นานไม่นาน
อ๋อโอเคโอเค
นั่งเลย
ตอนนี้เราเข้ามาเพื่อจะลงไปรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะ เซ็นทรัล พลาซ่าลาดพร้าว
เราจะ นั่งจากสถานีรถไฟพหลโยธิน
อ่า
ไปลงสถานีวัดมังกร
วัดมังกร
ใช่
ไป
เดี๋ยวให้น้องอู๋ไปซื้อตั๋ว ให้
ซื้อไม่เป็น
ให้ไปซื้อโดยที่พี่ไม่บอกอ่ะ
โอ้โหอูไม่รู้
เฮ้ยต้องลอง
ซื้อตั๋วไปลงวัดอีหยังเกาะ
วัดมังกร
วัดมังกร
ใช่มันมีไปเดินต่อแถวตรงนั้นกับอู่จะไปซื้อผ่านตู้ไปซื้อผ่านตู้กัน
ลองไปซื้อผ่านตู้ดู
อ่า
ซื้อยังไง
ใช่ซึ่งเดี๋ยวให้อู่ซื้อให้
กี่บาท
เดี๋ยวมันจะบอกเอง
อ๋อมันจะบอก
แล้วกูก็หย่อนเงินเข้าไป
โอเค อ๋อ เราต้องเลือกพหลโยธินปลายทางใช่ไหม
ไม่ใช่ปลายทางเราจะไปที่ไหน
อ่าวัดวัดมังกร
วัดไหน อยู่ตรงไหนวัดมังกร
นี่ไง
อ่าฮะ กดโดนไหม ลงมาอีกลงมาอีกอ่า
อ๋อ
กี่คนสี่สิบสอง
สี่สิบสองบาทสองคน
แสดงว่า มันเลือกได้แค่ครั้งละคนอ่ะ
อ๋อ
หยอดไว้ก่อน
หยอดลงตรงไหน
เอาหยอดตรงไหนสังเกต
ตรงนี้
เขียนว่า
นี่ไง
อ่าฮะ
ทีละใบยี่สิบห้าสิบหนึ่งร้อย
ใช่เอาหยอดไป
เอาลงไปทางใดเนาะวันนี้เนาะ
ได้ได้หมดได้หมด
ได้หมด
อ่ะ
โอ้ย ตื่น กรุณารอสักครู่ เราจะได้อะไรออกมาเนาะ
เที่ยวสุดท้ายถึงเวลา ห้าทุ่มสามสิบเก้านาที
อ๋อทอนห้าสิบแปดบาท อืม
ได้อะไรมา
ใครได้เงินทอน แล้วใบนั้นเราล่ะ
เอาดูซิอยู่ไหน มันคืออะไร
อันนี้
ถูกต้องเหรียญ
อ๋อ ได้เหรียญไอ้นี่
อ่าอ่ะอีกใบหนึ่งให้พี่
แล้วเรา อีกใบหนึ่งเอาต้องเอาอันนี้หย่อนไหม
หยอดหยอดหยอด
หย่อนไอ้นี่เนาะ
ใช่
อ๋อเหรียญ
กดสถานีปลายทางก่อน
กดสถานีปลายทางก็คือวัด
อ่า
มังกร สี่สอง
สี่สิบสอง
นับก่อนนับก่อน
เอาหยอดเหรียญสิบก่อน
สอง สาม สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง
โอเค
หยอดทีละเหรียญ
ใช่ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง กรุณารอสักครู่ โอ้ เราได้อันนี้มาแล้ว นี่ไง โอ้ย นี่ ได้คนละหนึ่ง
อ่ะทีนี้เรามาดูแผนที่กันก่อน
มาดูแผนที่
ตอนนี้เราอยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ลาดพร้าว
เราอยู่พหลยุพหลโยธินนะอยู่นี่นะอยู่บี
พหลโยธิน ยี่สิบสี่ ตรงนี้
แอล สิบสี่เราจะไป
บี แอลซี
ไป
ไปวัดมังกร
ถึงยังถึงยัง
นี่ บีแอล
ใช่
ยี่สิบเก้า
ปลายทางเราอยู่ที่หลักสองเวลาเราจะไปเราต้องรู้ว่าปลายทางเราอยู่ทางไหนเพราะเราจะได้หันหน้าถูกเวลาเข้ารถใช่ไหม
อ๋อ
เพราะมีสองทางเดี๋ยวว่ามันจะมีว่าน้องอู่จะไป ไหนสีมันมีสองสีเดี๋ยวนะ อู่จะไปเส้นนี่เตาปูน
เตาปูน
อ่าอู่จะไปเตาปูนหรืออู่จะมาทางหลักสองถ้าอู่เข้าเตาปูนอู่ก็ต้องนั่งกลับมาเพราะอู่ไปผิดทาง
แล้ว อ๋อ
อ่าเหมือนมันไปสองเลนสวนกันอย่างเงี้ย
อืม
อู่ก็ต้องมานั่งปลายทางอู่อยู่ที่หลักสองแต่เดี๋ยวเวลาอู่ลงอู่ลงที่สถานีวัดมังกร
นี่ไง วัดมังกร บีแอล
อ่าฮะ
ยี่สิบเก้า
ใช่ไป
ไป นี่ ได้อันนี้มามันจะได้แบบ
ไป อ้าวเดินไปเองเลยนี่จะไม่บอกแล้ว
ต้องหยอดไอ้นี่
สังเกตไฟสีแดงหมายความว่า
ข้ามไม่ได้
ห้ามเข้าถูกต้อง
ห้ามเข้า
สีเขียวเข้าได้ให้
สีเขียวเข้าได้
อ่าให้ยืนตรงที่หยอด
ยืนตรง
ยืนตรงสีเหลืองอ่ะเส้นสีเหลืองที่มันมีรอยหยอด ใช่
นี่ ตอนนี้เหมือนพ่อสอนลูก <laughs> พี่แบงค์เป็นผู้ปกครอง สอนลูกขึ้นรถไฟ แหมน้องอูบูฮูอย่างอีหลีเด้ เดี๋ยว
กูเคยมาไหมกรุงเทพ
ไม่ นี่ครั้งแรก
ตอนนี้ first time เลย
first time my first time for Bangkok in Thailand
ไม่เคย ว้าว
<laughs> บ่เคยมาอีหลี ต้องไปแล้วบ่นี่
ไปไหนอ่ะ
นี่ขึ้นเข้านี่บ่โอ้รถออกแล้ว ไปแล้ว รถไปแล้ว
ใช่ไปทางนี้นี่ถ้ารู้เปิดไปทางไหนนี่ดูปลายทางถึงหลักสองใช่ป่ะใช่
หลักสอง อืม
ให้ขึ้นทางนี้แต่ถ้าน้องอู ไปทางนู้นนู่นจะลงไหนอ่ะเตาปูน
ปลายทางก็จะไปสวนจตุจักร
<coughs> ไม่ใช่ นี่มันไปถึงนู่นเลย มันไปเตาปูนบางโพบางอ้อ บางพลัดบางยี่ขันบางขุนนนท์ไฟฉาย แล้วก็จรัญศึกษาท่าพระ
เราต้องไปทางนี้
ถูกต้อง
อ๋อ เราต้องมารอทางนี้
คือพี่อ่ะตอนแรกๆครั้งแรกที่มากรุงเทพอ่ะ
เออ
อยากจะไปทางนี้ใช่ไหมแต่นั่งไอ้นี่
เออ เออ
ไปสุดเลยกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ ไปกับ
สุดท้ายเอ้าผิดทางแล้วเวลาเรารีบนะ
ต้องกลับมาเออ
พอเราต้องทำงานแข่งกับเวลาใช่ไหม
เออ
ไปหาไปไม่ทันเออ รถไฟฟ้ามันเร็วก็จริงนะแต่พอเราผิดทีเดียวอะ
<laughs> เออ มันมันกลับไปกลับมาเนาะ
เราอ่าใช่เหมือนเรารู้ว่าจากที่เนี่ยไปถึงที่นู่นอ่ะสามสิบนาที
อืม โอเค
เราก็ออกจากบ้านแปดโมงครึ่งถึงที่ทำงานเก้าโมงพอดีเป๊ะแต่ถ้าเราผิดอ่ะผิดเลย
เออ สาย
ใช่ต้องกลับมาแล้วก็มาวนลงมาใหม่อีกเออ
<laughs> โอเค โอเค โอ้ ได้ความรู้จากพี่แบงค์เยอะเลยคันพี่แบงค์บ่พาน้องอูมานี่คือน้องอูบ่รู้จักหยังเลย
ไปเราไปต่อทางนี้กัน
<laughs> ไป เดี๋ยวไปรอเนาะ เดี๋ยวรอ
เนี่ยมันก็จะมีบอกว่ากี่นาทีรถจะถึงนะ
อีกสองนาทีรถจะมาถึงโอเค
อ่า ก็จะตรงเวลาพอดี
โอเค
รอเขาออกก่อน
นี่มาแล้วเราต้องรอเขาออกก่อนแม่นบ่แล้วเราจะค่อยเข้าไปเนาะ
ใช่ อ่ายืนตามเส้นเลยมันเขียนว่าอะไรยืนที่นี่อ่ะไปเลยทำนะ
ยืนที่นี่ อืม
ไปนั่งนั่งกัน
นั่งตรงไหน
หาที่นั่งกันก่อน
หาที่นั่ง ได้บ่ตรงนี้ก็ได้ ยืนตรงนี้ก็ได้
เหรอยืนนานเลยนะ
ได้
โอเค
ยืนได้อยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่รถไฟฟ้าใต้ดิน เราจะไปลงอยู่ที่วัดมังกรไหน รถไฟฟ้า MRT ดูไปแล้ว อันนี้คือที่แขวนเนาะ ที่จับหาว
ใช่ใช่ ปกติจะเวลามาทำงานใช่ไหม
เออ
แน่นเต็มนี้เลยนะ
เออ
แทบจะยืนอยู่อย่างนี้เลยอ่ะเป็นปลากระป๋องเลย
เออ
อ่า
Next station, Lat Phrao. Train doors open on the right.
ที่เรามาเวลาที่เขากลับบ้านกันละ
อ๋อ
มันคน
แต่มันก็จะเออ
นี่คนน้อยแล้วนะ
ทั้งวันทั้งคืนเลย
มาถึงประมาณห้าทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มครึ่ง
ใช่ตั้งแต่ตีห้า
เราจะทันกลับมาไหม
ตั้งแต่ตีห้าถึงห้าทุ่มครึ่งรถไฟฟ้า
เราจะกลับมาทันไหมเนี่ย
ไม่ทันเดี๋ยวเรานั่งแท็กซี่กลับ
ทางนี้สิกลับ
ใช่
ขากลับทางนี้สิกลับ
ใช่ใช่
โอเค
อูถ้าอูอยากทันอูก็ต้องขึ้นตั้งแต่ไปถึงถึงตีห้าแล้วกับรถไฟฟ้า
ตอนนี้เรามาเปิดประสบการณ์การขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็รถอ่าอีหยังเกาะเขาเอิ้นอันนี้ subway เนาะส่วนนั้นส่วนนั้นเป็นรถไฟฟ้าที่แบบว่าอีหยังเกาะพี่แบงค์เขาเอิ้นอีหยังเกาะ
รถไฟฟ้าใต้ดิน
รถ อันนี้รถไฟฟ้าใต้ดินแล้วที่เราขึ้นมาจากยา
เป็นสกายเทรน
Skytrain อันนี้ก็คือ subway
ใช่ใช่ใช่
ไป
เมื่อกี้
ไป ถึงสถานีวัดมังกร ไปใส่ต่อปะนี่
อะ
ไปทางไหนต่อ
ไปทางไหนเหรออันนี้อัดยัง
เออ หาแล้ว
อัดแล้วเหรอเดี๋ยวเราไปถนนเยาวราชกัน
ไป
ใช่ไป
ต้องเดินไปทางไหน
เดินขึ้นไปก่อน
ทางนี้ เดินขึ้นบันได
ใช่ คือเหมือนพาน้องอู่นี่จะได้ให้คนเขาได้ดูด้วยว่า
อะไร
ความมันไม่เหมือนกับสถานีอื่น
อ๋อ
ด้วยมันมี culture ที่เป็นจีนเพราะว่าเราอยู่เยาวราชไชน่าทาวน์
อ๋อ อ๋อ
ลิฟต์ขึ้น Going up.
อยู่ตรงไหน
ยืนซื่อ
กินซื้อๆ <laughs> บอกเราแล้วหนึ่ง
นั่นแหละ
ฉันออกแบบโดยสาร Concourse level.
ออกทางออกสอง
ทางออกสอง
ลิฟต์ลง
อันนี้หนึ่งใช่ไหม
หนึ่ง นู่นไงสอง
ต้องอ่านตามประกอบไปด้วย
อืม นางอยู่รถไฟประมาณจักนาทีวะ
ครึ่งชั่วโมงนะ
สามสิบนาทีเนาะ
ประมาณ ใช่
ประมาณสามสิบ
ประมาณสิบสถานีอะถึง
เออ
สถานีละ ประมาณสองสามสถานีสามนาทีถึง
เออ เออ โอเค เขาบอกว่าระวังเพราะมันไว นี่ กินข้าวอิ่มอะเนาะไปตรงนู้นไม่รู้จะกินอะไรเลย นี่เดิน
พี่พาอู่มาผิดหรือเปล่า
เออ
หลงนะเนี่ย
เอาเอาดีๆ
เดี๋ยวเดินดูก่อน
<laughs> บ่ได้มาจักปีละ ใช่คำว่าบ่ได้มาจักปี
ไม่ได้มานานมาก
นานมาก ขนาดอันพี่แบงค์ยังจะหลงขนาดแล้วคุณอู
ใช่ใช่ใช่
จะไปเหลือบ่สิบ่หลง
อือฮะหลงจริงๆนะเนี่ย เอ้า
หลงจริงๆอะบ่
เออ เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าให้ออกทางออกสองอ่ะ เขาบอกว่าเดินไปเดี๋ยวนะ
ออกจากรถบันไดที่
เมื่อได้เหรียญตึ๊ดๆขึ้นไปตึ๊ดๆชานชาลาเพื่อรอรถแล้วว่าหลักสองไงเราขึ้นรถแล้วใช่ไหมจากนั้นถึงสถานีวัดมังกรให้ออกจากรถขึ้นบันไดมาที่ชั้นสอง
เออ
เดินที่ทางออกสองซอยเจริญกรุง
เดินไปตามเป้าหมายที่ขึ้นไปว่าทางออกสองซอยเจริญกรุงสิบหก
อ่าฮะ สิบหกอ่า
อ้าว
แล้วเราก็มาสองแล้วอะเดี๋ยวนะ
เรามาผิดแล้ว
ว่า
ซอยเจริญกรุงสิบหก
นี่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 
ฮะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
อ๋อนี่ซอยสองนี่
ใช่ใช่
เออซอยเจริญกรุงสิบหก
ขอให้เดินทางนี้โอเค
นี่ไงวัดมังกร
โอ้โห
เออโห
งงมาก
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs>
ฟังหมอนะหรือลงที่ไหน
เกือบเด้อ
กรุงเทพหลงเลย
ไม่ใช่คนกรุงเทพนี่เป็นคนตรังนี่
เนี่ย อ่า
นี่มันก็ต้องนี่มันต้องได้ไส้ตัวนี้นะเนาะไม่หรอ
อืม ใส่ไม่ว่า แล้วมันก็จะดูดเก็บอัตโนมัติ วัดมังกร
โอเค โอเค นี่ เข้ามาแล้ว
เนาะ เราดู Google กันก่อน เราจะเดินไปวัดมังกรกันดีกว่า
แมนต้องไปทางไหนวะนี่ขึ้น
ขึ้นข้างบน วัดมังกรเป็นวัดที่ใครมาเยาวราชต้องมาสักการะ
อ๋อ
ใช่
เห็นว่าศักดิ์สิทธิ์
อือฮะ
เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เดิมชื่อวัดเล่งเน่ยี่
อ๋อเนี่ย
อ่าฮะ
วัดมังกร
ใช่
บี แอล
วัดที่คนจะชอบมาขอพรพระ
อ๋อ
อ่าฮะ
เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
นี่นะ
เออโอ้โหสูง
เห็นไหม ไป
เออ โอ้ เหนื่อยเหมือนกันเด้อ
นี่มีศิลปะจีนนะ
ใช่
ให้มันสมกับ
เป็นตรามังกร
เยาวราชไชน่าทาวน์เออ
บ้านน้องอูก็เป็นพญานาคเนาะ
บ้านเมืองจีนเรียก
<laughs> มังกร
มังกร
เออ
แล้วก็
สูงอยู่เลยเนาะ สันจะองศาวะเนี่ย
ปกติไม่จับเท่าไหร่ไม่จับตัวตรงไปมันเป็นบ้าๆจับ
กลัวไงต้องจับ อือฮะ
มา
ไปทางใดต่อต้องลงบ่นี่ลงทางออกสามเดินเลยตรงนี้เป็นบ่นี่เราออกมาถึงแล้ว <laughs>
ดูเมืองนะเดี๋ยวจะให้ดูสถานีสถานีเขาเป็นนี่มาดู
เออ อ๋อ
ดูจากข้างนอกนี่เป็นเมืองจีนเลยนะ
เออเอี้ยชิงเฮงอะเนาะอูอ่านถูกไหม
นี่อ่ะ
เออ
เดี๋ยวเราจะไปวัดมังกรกัน
ไปทางไหนทางนี้เหรอหัวลำโพงเยาวราชบำรุงเมือง
ใช่
ไปทางไหนกัน
ตรงนี้
ทางนี้ไป
ใช่ไหม
ไป
เดี๋ยวขอดูก่อน
นี่ก็คือเป็นการขึ้นรถไฟฟ้าเขาเอิ้นไฟฟ้า บี ที เอส ไหมคุณพี่แบงค์
หมุนทิศอยู่
หมุนทิศอยู่ต้องไปทางนี้นี่ก็เป็นการขึ้นรถไฟฟ้าครั้งแรกของน้องอูที่จะเดินทางมาอ่าเยาวราชเนาะทุกคนเนาะเมื่อยอยู่มันขี่มันขี่มาแล้วก็มันย่างโน่นย่างนี่เนาะเป็นเมืองเก่าเนาะเดี๋ยวที่พาทุกคนไปตอนที่เขาเจ้าขายของกินหลายๆอยู่ทางไหนบ้างเดินไปตรงนู้น
ไม่แน่ใจ
อ่าไม่แน่ใจอีก
แต่จะพาไปดูวัดมังกรก่อน
อ๋อโอเคโอเค
แล้วถ้าเกิดว่าหลงเดี๋ยวเราจะนั่งตุ๊กๆกันไป
โอเคโอเค
เอาเปลี่ยนบรรยากาศ
นี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศการนั่งรถไฟครั้งแรกของน้องอูเนาะก็เป็นตื่นเต้นหน่อยนึงเพราะว่าบ่ฮู้ว่าต้องป้อนเหรียญแนวใดซื้อตั๋วแนวใดอีหยังจังใดเนาะแต่ว่ามันก็ได้ความรู้หลายอยู่ <laughs> ยังไงถูกไหม
อ๋อนี่ไงแต่ทั้งที่
ไม่บอก
เออหรือเปล่าวะเดี๋ยวนะ
อ๋อปิดแล้ว ค่ำแล้วตีบอก
อ่า
โอเคไปเจอกันวิดีโอหน้าได้บ๊ายบาย